สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง DA ขายที่ดินอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนนะคะมารีวิวที่ดิน 50 ตารางวานะคะ พิกัดที่ดินแปลงนี้นะคะ จะอยู่ซอยบงกช 45 นะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีเนื้อที่ 50 ตารางวานะคะ ถมแล้วพร้อมใช้งานเลยนะคะ หน้ากว้าง 11.5 เมตรค่ะ ลึก 17.3 เมตรเท่านั้นนะคะ ติดถนนคอนกรีตนะคะ สาธารณะค่ะ น้ำไฟประปาผ่านหน้าที่ดินแล้วนะคะ หน้าที่ดินก็มีท่อระบายน้ำด้วยนะคะทุกคน มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปี่ยวนะคะ ซอยบงกช 45 ค่อนข้างบริบทดีมากๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ก็จะเหมาะสำหรับทำที่อยู่อาศัยนะคะทีนี้นะคะ เรามาดูรายละเอียดของที่ดินแปลงนี้กันดีกว่านะคะทุกคน ที่ดินแปลงนี้นะคะ ขายตารางวาละ 17,800 บาทนะคะ ทั้งแปลงจะอยู่ที่ 890,000 บาทเท่านั้นค่ะ ค่าโอนฝ่ายละครึ่งนะคะโฉนดปลอดวาระพร้อมโอนแล้วด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็สามารถโทรสอบถามได้ที่ 0829692409 คุณโด่งนะคะ หรือท่านใดไม่สะดวกโทรนะคะ ก็แอดไลน์ตามเบอร์ได้เลยค่ะ